เรียบร้อยครับเสียบเลยที่อยู่บ่อยู่ครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อยไปแล้ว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  โอ้ยม้วนตัวพลิกตัว โอ้โหโอ้โห โอ้ย จังเลยเสียวอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยลมแห้งเนาะ โอ้ยหายิงปลาลงมาทีวะ ครับพี่น้องข้าวนี่ข้าวหายิงปลาครับมันนี่ลมแห้งขนาด ครับวันนี้สิหมานวะ คุณครับ ไม้ทางหนาวคุณ ที่มีโรงงานอะไรครับเห็นปะ ครับผมบรรยากาศ ยิงปลาผม เมืองครับมันนี้มันสิหมานมันนี่ลมแห้งครับมันนี่ มันไปหอดไม้มันสิมันสิลมมาหอดไม้หนาตึก โอ้ครับข้างหน้าผมนะไม้หนาตึกไกลๆครับผม ไปครับพี่น้อง เพื่อการเสียเวลาผมลุยเลยครับผมไปครับ แต้มสองครับพี่น้องป๊าดครับปะไหนไหม มาผมเดียวแต่คุณนะ หนึ่งไม่ต้องนับครับผมประมาณเศร้ากว่าตัว แต้มสองครับปะไหน เสียบปากครับ คุณ มา ครับผม รุดซ้ำ เปลี่ยนไรก็ได้ <laughs> รุดครับผมรุด <laughs> เงืดไหล <laughs> รุดครับรุดรุด ยิงระยะไกลครับสอดปากย่างบ่อยู่เฉยนะ เอาไหมเอาไหม คุณไปแล้วโอ้ย ออกจากพุ่มไม่ ข้างล่างเป็นโกนของผมนะครับ ข้างล่างสิเป็นโกน เป็นโกนไม่ ปลาแบดไง ก็อยากยิงครับเป็นปลาไหนเนี่ยจะยิงถือกระลุด แต่ได้ปลาแบดครับผมปลาแบดมัน คั่วง่ายกินง่ายครับผม อ๋อโธ่ ยิงทะลุปากบ่อยู่เสีย มึงก็แต่ เอาละเอามาแล้ว อืมบ่ยิงครับ คุณนะไปแล้ว ตัวนึงลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวไปหาอาจารย์ครับอาจารย์ข้างล่าง เดี๋ยวอาจารย์เจออาจารย์ดีข้างล่าง เจอดาบสอง ไปแล้วคุณโอ้ พี่น้องครับเบิ้งผักกาดหินเกาหลีผมเบิ้ง งามงามครับผมเดี๋ยวเก็บขั้นสูงครับผม นี่ครับ นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะเก็บไปขั้นสม เกี่ยวเลย คือเอาผมไม้ไม้เขาไม้นาตึก ต้นไม้กำลังเงินผีใบครับผมพูนะ เบิ้งครับเบี้ยงามนี่ครับโอ้เกี่ยวเลย เดี๋ยวยิ่งขอยิ่งป่าแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเก็บผักไปขั้นสมครับผม ก็อะไรอย่างหนึ่งตรงไหนอย่างหนึ่งครับ กำลังงามเลย เตรียมถุงของผม เอาถุงมานำ โอ้ถุงกระจับกำลังขึ้น ครับหมูหนึ่งโอนเบียร์หนึ่งจุ่มหนึ่งเบียร์จุ่มหนึ่งแต่เอ็มครับพี่ ได้เก็บคันถุงมาผม โอ้นกเขาไม่เห็นนกเขา ขอยิงปลาครับเดี๋ยวสวยมากมันล่มครับผม คำล่มแล้วต้อง นะครับ คำล่มมากเราต้องเก็บผักมานี่ ครับผมจะเบียบงามโอ้จะมาเก็บบ่ครับงามไร ปากกาไหมก็ตัวใหญ่แต่ว่า ปากกา ปากกาไง เอานกไก่ดำ อยู่ไกลคนเด้อ นกไก่ดำ แต่เบียดมาก ป่าในครับพี่น้อง แล่นนานแล้วนะครับ ครับคุณนะเห็นปะ คุณนะน้ำจ่ายเลย งัดอย่างเดียวครับ ไม่สนใจนะ เอามาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ปลาแบนไง ขึ้นมา ครับ สิดูแล้วสิดูแล้ว เห็นปะ ครับผม เสียบซอสพุทธครับ โอ้ปลาปลาในผู ผมปลาในผู แจ๋ว เปิดใช่หรอ พี่น้อง ป๊อดปลาในไงครับ ป๊อดครับพี่น้องปลาในไง ไปแล้วไปแล้วแล้ว ตัวไงผม เรียบร้อยครับเสียบเลยที่อยู่ไปอยู่ครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อยไปแล้ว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  ตัวนี้ครับตัวนี้ หลุดเด้อ เออตัว ประมาณสามประมาณสี่โลได้ครับผมสี่หาโลได้นะเดี๋ยวผมสั่งเบิ้งได้ขึ้นมา พุ่นครับเห็นไหม พุ่นนะ นี่สิขึ้นได้ครับอันนี้ พุ่นนะ ครับสิขึ้นได้ปะ อย่ามันหลุดไม่นก ถ้ามันม้วนตัวนะเอายากครับผมปลา ถ้ามันม้วนตัวใครอยู่ครับ ตัวนี้ประมาณ หาโลได้นะผมมานะ นี่ครับอิลิ พุ่นนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ แห้งครับแห้งดีแห้งขนาด นะครับเบิ้ง บรู้ว่าตัวเสียแล้วล่ะยิ่งถือกระได ครับโซขึ้นได้ปะ ตัวแห้งครับตัวนี้ เลือกตัวใหญ่ก็มุ่งนะ โอ้ยข้ายังหน่อยๆนะครับโอ้ยหลุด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  หลุดหลุดไปหาเขาไหม ข้ายังน้อยเดียวผม น้อยเดียวน้อยเดียว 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 มันสูแห้งครับมันสูมันสู โอ้ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ยม้วนตัวพลิกตัว โอ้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  โอ้ย จะไปเสียวอยู่ มามา มามา มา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  โอ้ย มือคนซ้ำเลยครับบัดนี้ปัญหามัน ป๊อดครับผมมันผมว่าว่าต่ำสิบโลขึ้นนะผมเดี๋ยวผมสั่งบ้างนะ แป๊บนึงครับเดี๋ยว แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอ้ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอพูดครับตัวนี้ขออนุญาตออกขึ้นแป๊บนึงครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ป๊อดตัวคุณนะ อยู่ครับเจ้าโลนี่ คุณนะ คุณนะ เอ้ย ผมไม่ได้แต่ เบิ่งครับคุณนะ คุณนะ ประมาณโอ้ย ผมว่าประมาณแปดเก้าโลผมนะผมคิดว่า เบิ่งครับคุณนะ เบิ่งนะ เอออย่างเงี้ยเนี่ย ปวดเหลีย แก้ว คุณครับคุณนะไข่เต็มท้องอย่างเงี้ย เออ เบิ่งนะครับพี่น้อง ปลาในตัวนี้ครับนี่ที่ผมยิงเลยเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่นะมันจะจักโลครับ เบิ่งนะ สั่งมันครับ เอากิโลตายดิ คือบ่เขิน เห็นไหมครับ หกกิโลเครื่องครับผม หกกิโลเครื่องครับป๊าดโถ ปวดเดียว เบิ่งป่าในนอนเว้นครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดตัวครับผม แปดตัวครับ นี่ ซื้อหนาวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดตัวครับผมผลตัวหนึ่งตัวบางไงผมว่ายิ่งครับ สองตัวก็พอสองตัวก็พอ อ๋อตัว ไปแล้วตัวนึง อีกสองตัว บัวยิงครับบัวยิง มันหลายพดหนึ่งสอง ตัวใหญ่ยัง พุ่น กำลังกินว่าสนใจคนครับตัวนี้ตัวนี้อยู่กันครับ นี่โปรตีนนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ เฮ้ย พุ่นครับร้อยตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นี่ครับผมเบิ่งครับพุ่นนะ ผักครับผมพุ่นนะปลาผักกาด นี่ครับข้างหน้าผมเห็นปะ เก็บเอาตั้งแต่ปลายครับ นี่ นี่ครับผมตัดเอากำลังเป็นดอกข้างครับผมเดี๋ยวตัวนี้มันกินแก่ เพราะว่ามันกินแก่ แก่กว่านี้มันได้กินเพราะอะไรครับผม เอาเรื่อยแล้วก็ได้เฝ้า แค่ไม่ได้ญาติเบาวะ เฮ้ย นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บขันสมครับ ครับปุ่น เขียวงามครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดเป็นครับเด้อมันแดดร้อน ไปครับพี่น้องกลับห้องครับ ปลาแบดไง หกโลกว่าหกโลเครื่องครับผม ปลาแบดไง แล้วก็โอ้ยนู่นปลาแบดไง ปลานั่นไงครับผมหกโลกว่า ก็ปลาแบดครับผมแบ่งให้น้องมันน้ำ น้องมาหากินครับเลยแบ่งน้องน้ำ พอกันอยู่หน้าตึกครับ ท่านเบียร์ ไปผมกลับห้องครับอันนี้ ขอบคุณที่ตาม ที่รับชมครับเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม คลิปหน้าจะไปทางไหน ต่อเบิงต่อส้มรอยต่างครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ